Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการลุมพินีวิลล์สุขุมวิท 76 แบริ่งสเตชั่น โครงการตั้งอยู่บนทำเลคุณภาพดีบริเวณใจกลางเมืองสมุทรปราการ รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกอาทิเช่น โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าอ่อนนุช ขนาดพื้นที่ 26.27 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการลุมพินีวิลล์สุขุมวิท 76 แบริ่งสเตชั่น โดยเริ่มต้นจากหน้าทางเข้าโรงพยาบาลบางนา 1 ขับตรงไปเรื่อยๆบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราดประมาณ 3.2 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3 ประมาณ 2.2 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยมิตรอุดม 2 ซอยสุขุมวิท 74 ขับตรงไปบนซอยมิตรอุดม 2 ซอยสุขุมวิท 74 ประมาณ 350 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 74 ขับตรงไปเรื่อยๆบนซอยสุขุมวิท 74 ประมาณ 200 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 76 โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.